สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องออมแอม Channel
สุริโยซาแนล
ออมแอม Channel
เหรอ
เออเอาไอ้กองมาหูบอกว่าออมมีสอง YouTube เป็นของเจ้าของไหน
อืม
น้องไอออมเห็นแล้ว
เออ ตั้งด้วยเพื่อนออมเองออมแอม
อัน
Channel ออมถ่าย YouTube อยู่โรงเรียนเสมอไอ้กองมาหูซะแล้ว
เอ้าทำไมไปลักถ่ายตอนไหน
โอ้ยออมถือกล่อง vlog นาง
อยู่ในห้องน้ำ
vlog ทั่วโรงเรียน vlog ทั่วโรงเรียนพุ่น
เลย เอาไป
บอกติดตามชีวิตไง
ใช่บอกติดตามชีวิต เดี๋ยวมีให้เบิงเดี๋ยวมีให้เบิง <laughs> ไอ้ก่อนต้องดูการทำคลิปยอดวิวเป็นล้าน เบิงแต่หมูในของเจ้าของ <laughs> ชื่อสองว่าออมแอม
เอ๊ะ เอ๊ะ
Channel เด้หมูออมเป็นคนตั้งให้
เอ้าอีหลีล่ะ
เออ เดี๋ยวเปิดให้เบิง
นี่นะครับกำลังเฮ็ดดอก กำลังทำดอก ดอกหยังนะทำพวงมาลัยไปไหว้แม่นะครับวันนี้วันแม่ครับ
รับพวงมาลัย
12 สิงหาครับ นี่ ตั้งใจแฮงครับเบิ่ง
ห้ามทายนะ
หยังนะ
ไม่นะ
เบิ่งแต่ตั้งใจแฮงอันนี้ใบเก็บใบหยังมาเฮ็ดเนี่ย
บอกเผา
เก็บใบบักพร้าวมาเฮ็ดเบิ่งติล่ะโอ้ จบไปเรียนนี่ไปเรียนโรงเรียนไหนเนาะสอนเอาใบบักพร้าว อันนี้ก็เป็นใบบักยมนะครับนี่เฮ็ดพวงมาลัยใบบักยมเลยนะคนนี้ล่ะ แบ่งนี่ล่ะ
มะกรูด
ใส่โซ่โซ่ยกอันนี้ขึ้นมาได้เบิ่ง
มะกรูด
นี่นะครับน้องเฮ็ดครับตัวนี้ น้องเฮ็ดไปไหว้แม่หรือไหว้แฟนน้องเนี่ย
ห่วยไปป้า
ไหว้ป้า ไหว้ป้าดีนะ
ก็เกินไปไปไหวแฟน
สวย
นี่ครับ ดอกอันนี้ดอกพุดดอกพุดเป็นบ่
อืม
ดอกพุดเก็บมาแต่ข้างทางนะครับเนี่ย
โอ้เฮือนเจะฟองกับว่าไปข้างทางมันก็
เก็บมาแต่สวนดอกพุดนี่แหละ
สวนดอกพุ
ให้บุญสวน
อยู่บ้าน
สวนหนาเฮือน
นะจิล่ะ
ปลูกไว้เป็นสวนครับอยู่บ้าน นี่ทำเอาแป้งมาทำอะไรเนี่ย
มาทา
บอกเขาไปเลย
เบิ่งนะครับเนี่ยเอาแป้งมา มาใส่ มาทาใส่ดอก
โอ้
มาทาใส่ดอกพุดนะครับ
เปิดมาโรย
เอาดอก
มาโรยไง
เอาแป้งมาโรยใส่ดอกพุดแล้วเราก็จะเอาไปร้อยมาลัยนะครับ เพื่อที่
แล้วกินน้ำเหล้าเยอะเลย กินน้ำเหล้าเยอะเลย
ดอกพุดมันจะยางไม่ติดมือนะครับแบบนี้นะครับ เอาแป้งมาทาดอกพุดแล้วก็ไปห้อยห้อยเสร็จแล้วก็
มันจะหูดออกง่าย
เอาออกมานะครับ พอจะหูดออกง่ายแล้วย่างก็บ่ติดมือนำนี่ครับ อันนี้คือเกือบสำเร็จแล้วครับ นี่ เหลืออุบายอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ
Shopee มันคิดฮอดว่าเขาไปสั่งของโดน
นี่ครับ อันนี้กำลังทำอุบายอยู่ครับนี่
อีหยังนะ ฮะ
แม่ออมฟังเพลง
อย่างนะอย่างนะ
ยังเอ่ยบ่มีเงิน
เอาเหรอ ไปบ่แมนไหนบ่แมนไหนอันนี้คนละอย่างไงนี่
เอ่ยมีอยู่เท่านั้นแหละเท่าไหร่นะ
บ่แมนอุบายนะ
15
15 บาท
บาท
กระแสน้ำไว้นะครับ เดี๋ยว
โอ้ย
เบิ้ง
กันมันเหี่ยวครับ
สานต่อแน่
ขันโขดงามเลยนี่เบิ่งเป็น
เอก
โอ้ย
ขันลายอย่างวะ
แล้วเป็นยังไง
นี่เบิ่ง
โอ้ยออมขอแบบเงียบไหมนะดิ
ดอกพุด
เดี๋ยว
นี่เบิ่งต้นใหญ่นี่เบิ่งต้นใหญ่ โอ้
โอ้
ก็คือโอ้ให้
เอาตรงกลางประมาณนี้เหรอ
บอเอา บอกระดุม
อ่ะรู้ละอ้อ โอ้ยอ้อยรู้ละ นี่นะครับ พวงมาลัยไหว้แม่ปีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่พร้อมที่จะไหว้แม่แล้วครับ นี่ อู้